สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดครับตัวเกม Anime Tales ที่เรารอมาอย่างเนิ่นนาน ไม่รู้ว่ามีคนรออยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนเล่นแทบหายไปหมดแล้วนะผมภายในวันนี้ครับผมผมจะมาพูดรายละเอียดครับการอัปเดตของตัวเกมนี้นะผมว่าเกมเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยตรงกับวันที่เกมอัปเดตเป็นครั้งที่ สาม แล้วหรืออัปเดต สาม นั่นเองครับผมแต่ผมจะพูดถึงการแก้ไขและปรับปรุงก่อนหน้านี้ผมไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต สองจุดเก้า นะผมหรืออัปเดตสองยิบย่อยๆผมจนมาถึงอัปเดตสามว่าตัวเกมเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผมเอื้ออำนวยต่อผู้เล่นใหม่ๆแค่ไหนนะครับผมเรามาเริ่มทีละอย่างเลยละกันนะครับผมอ่ะตอนนี้นะผม ตัวเกมนะครับผมเอื้ออำนวยนะผมต่อการหาเหรียญนะครับผมในการอัพเนี่ยอ่ะในการคูณเนี่ยพวกการ train เนี่ยยิ่งขึ้นแล้วนะผมจะเป็นเหรียญ coin ตรงนี้นะครับผมเอื้ออำนวยมากแค่ไหนเพื่อนๆสามารถนะผมมาดูในส่วนของบูมาได้เลยผมว่าอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วสำหรับใครที่เล่นเป็นประจำแบบผมนะผมสมมติว่าเราทำในส่วนของ quest อ่ะ แล้วกดคุย quest หนู quest นี้หนูแต่ก่อนผมเล่นเนี่ยเพื่อนๆ quest หนึ่งนะครับผมค่าอ่าอยู่ที่เก้าสิบตัวใช่ไหมผมได้เงินตอบแทนเนี่ยเพียงแค่หลักร้อยถึงหลักพันนะผม <laughs> เรียกได้ว่าฟาร์มเงินจนตาแตกกันเลยทีเดียวกว่าจะได้เงินหลักพันถึงหลักหมื่นนะผมแต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับฟาร์มแค่ quest เดียวเนี่ยเก้าสิบแปดตัวนะผมเออก็ได้เงิน สองแสนนะครับผมสามารถนะครับมาอัพค่า train เนี่ยอ่าให้มันคูณยิ่งขึ้นและก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นมากแล้วนะครับผมเออนะอ่ะจบไปสำหรับรายละเอียดแรกนะผมต่อมานะผมตอนนี้เนี่ยตัวเกมมีหีบสมบัติครับทุกๆครับสิบสองชั่วโมงนะผมก็คือวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราสามารถรับได้ตรงนี้ครับสองครั้งนะครับผมซึ่งเงินรางวัลเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลยผมรับทีนึงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหลักแสนนะผมสำหรับตัวผมเนาะอืมก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากนะผมสามารถมาอัพการ train ให้ขึ้นเร็วไปอีกนะครับผม <laughs> เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย game pass นะครับผมแทบไม่จำเป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมแต่แน่นอนว่าเอ่อถ้าคนมี game pass เนี่ยมันก็จะเร็วมากกว่าคนปกตินะผมแต่ถ้าไม่มี game pass เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นแล้วเนี่ยการ train ของเราเนี่ยมันขึ้นเร็วมากเลยนะเออผมอาจจะพูดเหมือนอวยเกมแต่มันคือเรื่องจริงนะผมที่เกมเปลี่ยนไปมากนะผมอ่ะจบไปสำหรับเงินรางวัลที่เราได้รับนะผมแล้วก็อีกระบบตัวหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยถูกผู้เล่นคนอื่นฆ่านะผมเราเนี่ยจะมีโล่ป้องกันนะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยอ่าถ้าใครนึกภาพไม่ออกคล้ายๆกับเกม Blox Fruits อ่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆถูกฆ่านะผมเพื่อนๆเนี่ยจะมีโล่ป้องกันนะผมแล้วถ้าเราเนี่ยไม่ทะลึ่งเปิดนะผมก็คือเราไม่ได้แบบอยาก พี วี พี ต่อนะผมโล่เนี่ยจะอยู่ได้เจ็ดนาทีนะครับอ่ามีเวลาอยู่ที่เจ็ดนาทีถึงสิบนาทีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอ่ามันจะขึ้นตรงนี้แหละครับใกล้ๆกับคำว่า auto click นะครับผมอ่าแล้วเวลานี้ auto click สามารถใช้ได้ฟรีทุกคนแล้วนะผมอืม auto click ตอนนี้ฟรีนะครับผมย้ำว่า auto click ฟรี แล้วผู้เล่นนะครับที่ซื้อ auto click ก่อนหน้านี้แหละอ่านะผมเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ซื้อ auto click ก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถครับมารับรางวัลชดเชยกับริมูรุได้ก็คือสามารถกดคุยกับริมูรุครับและริมูรุครับก็จะให้เราเลือกของสามอย่างด้วยกันเอ้ยไม่ใช่เลือกอย่างเดียวเออในสามชิ้นเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมจะมีในส่วนของชิ้นส่วนมิฮอกสิบชิ้นนะผมแล้วก็ shiny ยี่สิบเอ่อแล้วก็จะมี gem ผมไม่แน่ใจว่าจำนวน gem เท่าไหร่น่าจะ สองพัน หรือ หนึ่งพัน นี่แหละครับผมอืมผมแน่นอนว่าถ้าเป็นผมเนี่ยเลือก shiny อยู่แล้วครับเพราะว่าในส่วนของชิ้นส่วนมิฮอกเนี่ยสิบชิ้นน่ะเอาไปทำตดอะไรไม่ได้เลยครับจะไปอัปเกรดตัวละครก็ยังไม่ได้เลยจะไป craft ตัวมาใช้ก็ไม่ได้นะครับผมหรือแม้แต่ในส่วนครับในส่วนของ gem เนี่ยผมมองว่าเอา gem ไปสุ่มตู้มันก็ยังไม่ได้ตัวดีเท่าไหร่นะผมเราเลือกในส่วนของ shiny เลยยี่สิบชิ้นผม craft ได้หนึ่งตัวละครแน่ๆนะครับผมอ่าแล้วทีนี้ครับก็จะเป็นรายละเอียด สองจุดเก้า ยังไม่จบอีกนะครับผมในส่วนของการนะครับคูณเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะผมณเวลานี้นะครับผมตัวเกมเนี่ยค่า stack มีผลแล้วนะผมอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะว่าค่า stack เนี่ยมันไม่มีผลอะไรต่อให้เพื่อนๆเนี่ย train ไปโหดแค่ไหนนะผมเปอร์เซ็นต์หรือ damage ก็ไม่ขึ้นแต่ณเวลานี้ขึ้นแล้วครับผมมันจะเป็นการคิดแบบนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับมีค่า train อยู่ที่หนึ่งร้อยนะผมเอ่อหลังหนึ่งร้อยมันใช้คำว่าหลังหนึ่งร้อยขึ้นไปนะผมก็จะอยู่ในหลักหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเป็นเครื่องคิดเลขให้ดูนะผมถ้าเพื่อนๆนะครับมีมากกว่า หนึ่งพัน มันจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมถ้าเพื่อนๆมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้าน สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสูงสุดนะครับผมที่มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนๆคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่าไม่งงนะสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าถามว่าเป็นจำนวนกี่หลักล้านก็คือหลายล้านล้าน <laughs> ที่ผมพูดได้คือมันหลายล้านล้านมากกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าอย่างเช่นผมเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งคิวก็เพิ่มสูงสุดอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผมในส่วนของ Training ครับผมจะเพิ่ม เอ็ม วัน เอ็ม ทู เอ็ม วัน เอ็ม ทู น่าจะเป็น damage หมัดนะผมไม่ใช่ damage ดาบเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ Defense ครับก็จะเพิ่มเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่ะตามนี้เลยแล้วกันผมจะให้ดูนะว่ามันเพิ่มอะไรอ่ะอันนี้ก็เป็น Energy นะผม อ๋ออันนี้จะเป็น Damage Power ด้วยนะผมจะเพิ่ม Energy และ Damage Power ก็คือ Damage Skill นั่นแหละนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของ Weapon อ่ะแน่นอนว่าก็ต้องเป็น Damage Weapon โอ้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่ะ Speed อันนี้ไม่ได้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ผมแต่จะขึ้นเป็นจำนวนอ่ะแบบตัวเลขที่ชัดเจนเลยผมอยู่ที่สี่นะ สี่จุดห้า อ่ะผมเรียกเป็น สี่จุดห้า อย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่าค่า fame ไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมอืมก็ตามนี้อ่ะจบไปครับสำหรับรายละเอียดค่า stack แล้วก็รางวัลนะผมทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงอัปเดต สาม กันแล้วครับผมก่อนหน้านี้เป็นอัปเดตยิบยิบย่อยๆที่โผล่มานะผมอัปเดต สาม นี้ครับมีรายละเอียดเยอะมากเลยผมเอาใจเพื่อนๆสายวันพีซแต่ถ้าใครที่แบบเจอแบบวันพีซบ่อยเนี่ยอาจจะเบื่อกัน <laughs> นะครับผมอ่ะตอนนี้ผมมีอัปเดตในส่วนของผลปีศาจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมผลปีศาจรายละเอียดเนี่ยจะมี สาม ผลด้วยกันในส่วนของแมกมาแสงน้ำแข็งนะครับผมอ่าซึ่งผลปีศาจครับวิธีการหาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปหากันเลยแล้วกันนะผมอ่าผมลืมพูดอะไรไปโอ้มีจุด training นะผมอ่าอยู่ด้านนี้อันนี้มันเห็นด้วยตาอยู่แล้วนะผมผมจะไม่พูดแล้วกันเนาะ เอออันนี้เพื่อนๆสามารถใช้ตามองได้อยู่แล้วว่ามันมีจุด training นะผมตามนี้นะผมสำหรับเพื่อนๆที่แบบเอ่อเข้าเกมมาใหม่ๆสามารถ train ในนี้ได้เลยนะผมสำหรับการหาผลปีศาจครับจะเกิดใต้ผลไม้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใต้ผลไม้คืออะไรวะใต้ต้นไม้อ่าผลปีศาจจะเกิดใต้ต้นไม้ให้เราเนี่ยไปหาตามที่ต่างๆซึ่งผมเนี่ยไปแอบหามาก่อนหน้านี้แล้วนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูจุดนะครับผม อ้าวเดี๋ยว <laughs> เผลอใช้ skill อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ขออภัยอ่ะ อ่าผลปีศาจที่ผมหาเอ้าเดี๋ยวนะเหมือนว่ามันจะหายไปแล้วเพื่อนๆอ่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาหาบริเวณตรงนี้นะครับผมเออมันขึ้นอยู่นะผม แล้วทีนี้ผมจะหาใหม่นะแสดงว่าผลปีศาจเนี่ยมีเวลาหายนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะผมที่ผมเนี่ยเจอบริเวณตรงนี้ให้ดูเนี่ยอ่ะผมหันหน้าแบบนี้เลยนะผมอ่ะรูปมาครับปุ๊บนะผมจะเป็นรูปผลปีศาจแบบนี้ที่เกิดใต้ต้นไม้ผมแต่ดูเหมือนว่าจะมีเวลาในการหายไปด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลปีศาจแม่นะครับนึกว่าจะไม่เจอแล้วอ่ะกดมาครับอันนี้เป็นแมกมาอือมาเลยครับ เรียบร้อยมาขอกินแบบแซ่บๆหน่อยเป็นยังไง นะครับ ฟริงได้รับมาแล้วยังไงต่อเหมือนว่าเราต้องไปที่ inventory เหรอ อ่า inventory มันน่าจะอยู่ในหมวดของที่ใช้แล้วนะ ใช่ป่าวะอ่านี่ผลปีศาจครับ is กินไป กินก็ถูกแทนที่นะผมมาทีนี้ผมจะเป็นอาคาอิยุทธแล้วเพื่อนๆดูการแปลงร่างนะครับอาคาอิยุทธแหมเสียดายไม่มีแบรนเดอร์หรือตัวละครนี้มานะ แปลงร่างครับเอ้ยเดี๋ยวมันมันเป็นตัวสีแดงอ่ะผมกลัวว่ามันจะมองไม่เห็น skill อ่าตัวที่สีตัดกันผมเอาเป็น อ่ะนี้แล้วกันนะครับผมดูโล่งๆดิเออเรามาดูนะครับ <laughs> เอเนจีแปลงร่างปุ๊บ ปุ๊บอ๋อ <laughs> กดไม่ออกโหมดยังไม่เต็มฟาร์มแป๊บ <laughs> มาเพื่อนๆรอบนี้ไม่ fail แล้วครับฟาร์มในส่วนของหลอดโหมดไปที่เรียบร้อยไม่เสียเวลานะผมเก็บดาบเก็บดาบและแปลงร่าง อ้าวเมื่อกี้ดูอะไรหุยมาว่ะ เหมือนตอนที่ spoil เลยโอ้โหแล้ว <laughs> ผ้าคลุมกูมาจากไหนเออคือแมกมาเนี่ยมาว่าพอเข้าใจเออแมกมามาพอเข้าใจที่แขนนะผมแต่ผ้าคลุมมายังไงโอ้โหแล้วดูสะโบกสะบัด รีบใช้ skill เลยครับก่อนที่โหมดจะหมดเมื่อกี้โอ้โหออร่าอ่ากดลองกดค้างทุก skill เลยนะฮึบ N ครับ มาแล้วไปเยี่ยงตูมฮะ เสียงกูล่ะ <laughs> เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันหายไปไหนนะครับผม และการต่อยมันแรงขึ้นไหมวะ เออ การต่อยเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าการต่อยติดไฟหรือเปล่าเพื่อนๆอ่ะผมว่าผมต่อยแบบ simple เลยปึ๊บ การต่อยไม่ติดไฟโอ้โหไม่สมจริงเลยว่ะ skill นี่ skill หากิน skill ปู โอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันน่าจะรัวแต่ผมหัน cursor เมาส์ไปทางเดียวเพื่อนๆมามาเอาใหม่เพื่อนๆอ่ะไปล่างเลยครับไม่ลีลามือ skill N ดูครับอ่าผมจะหัน cursor เมาส์ไปไกลๆแล้วก็ยองโอ้ลองย้ายตำแหน่งนะครับไม่ไม่ผลครับ เสียงไม่มีไม่รู้ว่าไอ้นี่ bug แดกหรือเปล่านะครับแก้ด้วยนะครับเออคุณเควินเออมา skill M ครับ ลองกดแล้วก็หัน cursor เมาส์ครับปึ๊บหัน cursor เมาส์อ่ะ skill ไปตาม cursor เมาส์อย่างที่ผมคิดไปด้วยครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืม แต่ทำไมรอบนี้ไม่มีเสียงเนาะเอองงใจจริงๆไม่มีเสียงเฮ้ยกูเลยยังชอบเลยสำหรับผลปีศาจนะครับผมจะถูกแทนที่ในส่วนของกิมัวหรือการแปลงร่างนะครับผมอ่ะก็คือกิมัวเนี่ยจะหายไปถ้าเรากินผลปีศาจนะผมมันจะเป็นรูปแบบของการกดใช้งานผลปีศาจครับเราสามารถเก็บขึ้นมากินได้นะผมหรือเก็บมาใช้งานได้เลยนะผมใช้แล้วหมดไปไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับผมแต่ข้อเสียของผลปีศาจคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในโหมดหรือเปิดโหมดอยู่เนี่ย แล้วเพื่อนๆลงทะเลจะได้รับความเสียหายนะครับผมก็คือมี damage จากการลงทะเลอ่ะเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากอนิเมะพอสมควรนะครับผม มีความลงน้ำ ลดเลือดของเรานะผมหรือสร้างความเสียหายให้กับตัวเรานะผมแล้วก็จะมีอะไรที่ยิบย่อยนะผมอย่างคุณสมบัติที่เข้ามานะผมจะเป็นในส่วนของ trait นะผมอันนี้ เอ่อไม่ต้องเจาะลึกแล้วกันก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ย rank ถึงนะผมเพื่อนๆก็จะได้คุณสมบัติตามนี้เช่น energy สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออ energy max เพิ่มขึ้นนะครับผม ห้าอะไรประมาณนี้ถ้า rank อยู่สิบสองผมก็จะเพิ่ม damage นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตามนี้นะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วต่อมาครับผมอ่าจะเป็นจุด ฝึกอ๋อจุดฝึกมารีนนะครับผมอันนี้ผมได้โชว์ไปแล้วนะว่ามันจะมีจุด train เล็กๆน้อยๆนะผมอยู่ตรงริมูรุนั่นแหละครับผมอืมเป็นจุดเริ่มต้นของเราผมแล้วก็จะเพิ่มตัวละครมาใหม่นะผมในตู้แบรนเนอร์นะครับผมอ่าสู้ summon อ่านี่นะผมจะมีเดกุกับอิทาจินมซึ่งเนี่ยณเวลานี้เนี่ยเกมปรับ rate ดีมากผมไม่ได้พูดอวยเกมเลยนะผมมันสุ่มได้ตัวละครเนี่ยออกง่ายมากเพื่อนๆแต่การออก shiny เนี่ยก็ยังถือว่าง่ายกว่าเดิมนะแต่ก็ยังมีความยากอยู่นะผมเออถือว่าง่ายกว่าเดิมแต่มีความยากอยู่ผมสุ่มนะผมตอนนั้นผมสุ่มไปประมาณเก้าสิบเนี่ยอะ นะครับผมสุ่มไปประมาณ สองถึงสาม ครั้งผมผมก็ได้ตัวละครมาเลยนะผมมาพร้อมกันเลยครับในส่วนของตัวละครเนี่ยมาใหม่สองตัวก็คือเดกุและอิจิโกะเออไม่ใช่อิจิโกะ อ่า อะไรนะอิทาจิเออขออภัยขออภัยอิทามันจะเป็นอิทาจิเออและเดกุสองตัวละครอ่ะซึ่งผมก็ได้มาแล้วผมเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนาะ อ่ะล่างนะครับในส่วนของธรรมดาอันนี้ non shiny non shiny ก็จะเป็นชุดแบบนี้ครับตอนอยู่ในหน่วยเนอะแต่ถ้าเป็น shiny เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นชุดแบบแสงอุตสานะผมเพราะว่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดูนะถ้าเพื่อนๆมาอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นชุดตอนอยู่แสงอุตสาแต่เนี้ย non shiny มันก็เลยดูดูแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาดูในส่วนของเดกุอ่ะเดกุอันนี้ก็ยังไม่มีออร่าอะไรนะครับ อืมเรียกว่าเป็นร่างแบบนั่ง noob เลยนะอาจจะเป็นประมาณนี้ไม่ได้มีออลงออร่าหนูอ่ะก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้ที่เพิ่มมาในส่วนของเวลานี้ครับหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราฟาร์มไอ้พวก เอ็น พี ซี เนี่ยไปเยอะมากเลยนะผมเออแล้วไม่รู้จะเอาไอ้ลูกแก้วเหล่านี้เนี่ยไปทำห่านอะไรดีนะครับผมอ่ามันจะมีจุดทำห่านกันแล้วนะผมเออห่านเป็นตัวเลยเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถกดคุยกับบูมาครับแล้วก็อ่า I want to see นะ your shop ก็คือร้านค้านะผมอ่าเราสามารถซื้อได้นะผมเนี่ยฮะ อ่าในส่วนของ stat เนี่ยผมว่าก็ยังเป็นคุณสมบัติในการสุ่มอยู่นะผมเออ stat ก็คงยังเป็นการสุ่มเนาะ คิดว่านะคิดว่านะเออแล้วก็จะสามารถซื้อได้นะมันจะเป็นดงเป็นดาบอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่น่าจะเป็นในส่วนของ accessory นะผมไม่น่าจะใช่ weapon นะผมอ่ะก็จะเป็นตามนี้นะผมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้ผมยังไม่มาเจาะลึกเลยกัน แต่เนี่ยเราสามารถเอ่อคือณเวลาเนี่ย game pass train เนี่ยแทบไม่มีประโยชน์เลยผมเพราะว่าจะมีในส่วนของการแจกโค้ดด้วยนะผมอืมแจกโค้ดด้วยอยู่แล้วนะอันนี้เนี่ยเราสามารถมาแลกใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่สุดสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีในส่วนของ game pass ใช้อันนี้ก็ได้นะครับผมแต่ราคาจะสูงไปนิดนึงอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อย ได้ สิบห้า นาทีนะครับก็ก็เข้าใจได้มันคือของฟรีนะเออก็จะเป็นตามนี้ด้วยกันนะทีนี้เหลืออะไรอ่า auto click อ่า auto click พูดไปแล้วเนาะ auto click อ่าและ rank สูงสุดของตัวเกมตอนนี้ผมอยู่ที่ rank สิบสี่นะอ่ะเพื่อนๆก็สามารถมาอ่าคุยนะเพื่อรับ rank ไม่ใช่คุยเพื่อรับ rank คุยเพื่ออัพ rank นะตามคุณสมบัติที่มันต้องการอย่างเช่นอ่ะผมมาคุยเนาะเนี่ยว่าต้องการอะไรผมใช้เงินเท่าไหร่นะผมแต่ตอนนี้ energy ผมยังไม่ถึงเนาะเออก็ยังอัพไม่ได้นะครับผมต่อมากันเลยแล้วกันครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พูดเกี่ยวกับตัวละครไปทีนี้เราจะพูดถึง skill ที่มาใหม่นะผม skill เนี่ยก็ได้รับจากการ training ครับผมอ่ะ training กับริโมรุนะผมผมจำไม่ได้ว่าเงื่อนไขมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองกดดูก็ได้ เอ่อเงื่อนไขยืนอยู่อันไหนนะ general หรือเปล่าด้านล่างสุดหรือเปล่าวะปึ๊บ อ่านะผมจะได้อ่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมีค่า speed นะครับผมอยู่ที่ยี่สิบ bil นะครับยี่สิบ billion ได้อ่า skill ของอิทจินะครับผมอืมแล้วก็ strength นะครับผม หนึ่งทีนะผมได้ในส่วนของหมัดเดกุจะเป็นการต่อยรัวๆนะครับผมเออเป็น skill ในอนิเมะเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูค่าอ่าพวก damage หรืออะไรอย่างงี้ก่อนอ่านะผมรายละเอียดตามนี้เลยนะผม damage อยู่ที่ เก้าร้อย ใช้ในส่วนของ Energy สี่ร้อยห้าสิบโลถือว่าใช้เยอะพอสมควรแต่ damage ก็สุดจัดนะครับประหลัดบอกเลยเออนะผมแล้วก็ skill นี้นะผม skill นี้เหมือนจะไม่ค่อยใช่ skill แบบสร้างความเสียหายน่าจะเป็น skill แบบกึ่งอมตะแบบเอาไว้หนีมากกว่าคิดว่านะครับผมอ่าผมไปหามอนดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับเออจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงเนาะ skill ครับรัวๆ ตู เสียง skill นะครับ เหมือน skill อะไรสักอย่างที่มันเอาไว้ต่อยธรรมดาเลย อ้าวเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนภาษาแล้วไม่ใช่เหรอมาดูสิ damage สร้างเท่าไหร่ครับฟึบ ปึ๊บ เร็วมาก เร็วจนดูไม่ทันผมไม่แน่ใจว่าสร้างความเสียหายหรือเปล่านะเออสร้างอยู่ครับน่าจะสร้างอยู่แต่มันน้อยอะเมื่อกี้มันแปลงร่างด้วยนะครับผม อืมมันก็เลยอาจจะโดน damage ไม่สุดนะครับผมแต่มันคงไม่ใช่ skill แบบเอาไปทำ damage แน่นอนผมจะทำการแจกโค้ดกันเลยแล้วกันซึ่งโค้ดนะผมเผื่อใครแบบว่าพิมพ์ไม่ถูกเดี๋ยวผมจะแปะไว้ ใต้คอมเมนต์นะผมหรือใต้คลิปวิดีโอตัวนี้เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลยนะผมก็สามารถครับมาที่เมนูใส่โค้ดครับและก็จึ๊บอย่างนี้ครับผม เรียบร้อย redeem ไปครับอ่าโค้ดก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เลยและกันนะครับผมผมยังข้องใจกับผลปีศาจผมลองไปหาอีกสักรอบสิ